ครับ ก็ สวัสดีครับ นานะ นัก ดี ไอ วาย แอมหลอดนะครับ เครื่องเสียงหลอดนะ โอเค ครับสำหรับวันนี้ ผมเจอปัญหานะครับ ก็คือว่า ปรีหลอดที่ทำไปเนี่ย มันมีเสียงจี่ จี่แบบเบาๆนะครับ เหมือนมันกวนมา มันกวนมาต่อเนื่องนะ แต่ว่ามันเบา เอ่อ ซึ่งแท่นนี้มันเป็นแท่นที่แบบว่าพื้นที่มันจำกัดนะเพื่อนๆนะนะนะ พื้นที่มันจำกัด ผมขอเรียกว่าเพื่อนๆแล้วกันนะครับ โอเค นะ ผมก็เลยจะลองมาดูใต้เครื่องนะว่า มันมีความน่าจะเป็นตรงไหนบ้างนะครับ ที่ทำให้เกิดเสียงจี่นะ ก็ หลักๆเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะเป็นเครื่องตัวนี้ ผมเอามาวางรอไว้แล้วล่ะ นี่ครับ มันมีเสียงจี่นะ คือจี่ ไม่ดังเท่าไหร่นะ ต้องเอาหูแนบลำโพง แต่ว่าผมอยากจะ กำจัดมันไป นะครับ อยากจะกำจัดมันไป คือ ผมจะมีตัวช่วยครับ ก็คือจะใช้เนี่ยครับ ผมจะใช้ capacitor ค่าน้อยๆเนี่ย bi-cap เขาเรียกว่าการคร่อม ภาคจ่ายไฟนะเพื่อนๆ หรือการ bi-cap นั่นแหละ นะ มีนานาถามมาอยู่เหมือนกันนะครับ ว่า bi-cap คือ คืออะไรนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ bi-cap ภาคจ่ายไฟ แล้วก็ จะเดิน สายด้วย สายชีน นะ โอเค ไม่รอช้าจัด โอเคครับ เสียงจี่นะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> นะครับ เซ็งเลย ต้องมารื้ออีกอะ อ่ะ เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆให้เพื่อนดูก่อน นี่นะ อ่ะ เท่าที่ผมดูนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูนะ มัน เนี่ยผมเปลี่ยนไปข้างหนึ่งแล้ว แต่ผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูนะ เท่าที่ผมดูนะ ไฟจุดไส้หลอดนะ เพื่อนๆดู มันเดินพาดมาหาใกล้ๆกับสัญญาณเนี่ย ตัวเนี้ยคือสัญญาณมันวิ่งมาทางนี้ใช่ไหม สัญญาณมันวิ่งมาจากขา ขาเจ็ดใช่ไหมครับ อันนี้ก็วิ่งมาจากขาเจ็ด แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นสายชีนแล้วล่ะ เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะหายไหม ซึ่งสายไฟจุดไส้หลอดเนี่ย เนี่ยครับ ผมไม่ได้ตีเกลียวด้วยนะ เพราะว่าสายมันใหญ่แล้วมันแข็งเพื่อน แอมมันเยอะนะ เขาก็เลยพัน เอ่อ เจ้าของที่พันหม้อแปลงมา เขาก็เลยแบบ กันเหนียวไว้อะ เขาก็เลยใส่สายเส้นใหญ่มา เพราะว่ามันแอมมันเยอะ มัน หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ ทีนี้ แต่ส่วนของตรงนี้ผมตีเกลียวแล้วล่ะ คิดว่าตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหา นะครับ น่าจะไม่มีปัญหา แต่กรณีนี้มันจี่สองข้างเลยดิ ผมก็ยังคิดว่า มันเกิดจากอะไรว่าภาคจ่ายไฟหรือเปล่านะ ภาคจ่ายไฟ มัน มีสัญญาณรบกวนหรือมีตัวไหนมัน มีปัญหาหรือเปล่า นะครับ ก็คือเนี่ยมีเส้นไฟสูงตรงนี้ใช่ไหมไฟ B บวกวิ่งไป มันก็มาใกล้ๆกับ สัญญาณอีก เพราะว่ามันแคบไงเพื่อนมันออกแบบยากนะ มันวาง layout แต่ว่ามันก็แก้ได้นะครับมา ตรงนี้ให้มันห่างกันนิดนึง ใส่สายชีน โอเคครับ ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลอง บายแคป นะ แล้วก็ ลองบายแคป แล้วก็เปลี่ยนสายสัญญาณดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสาย เส้นนี้ก่อนเลย อันดับแรก อันดับแรกนะ เปลี่ยนสาย สัญญาณก่อนเลย หรือเพื่อนๆหรือ ผมถึง ได้ย้ำนะครับว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ยนะ ย้ำว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ยให้เราวางแผนระบบกราฟให้ดีนะ มีการเดินไฟให้ดีนะ ว่ามันจะมาแก้ทีหลังเนี่ยมันก็จะเสียเวลา นะครับ คิดว่าจะวางอย่างนี้ ยาวไปไหมวางนี้นะ มาด้านนี้ดีกว่า อ่าไหนๆก็ไหนมาด้านนี้ดีกว่า คือจะพลาดทางนี้ อ่าโอเคประมาณนี้นะ ปึ๊บ มันจะเป็นไฟสูงวิ่งมานะเนี่ยมีไฟสูงวิ่งมานะ เราก็ต้องแบบใช้สายชิลที่มัน เส้นใหญ่ๆเผื่อไว้หน่อยนึงนะ แต่กระแสมันไม่เยอะครับกระแสมันนิดเดียวไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะแทนที่เราแบบ จะใช้สายไฟวิ่งตรงมาได้เลยเนี่ยก็เป็นชิลอีก สายชีน สายชีน ปกติผมจะใช้แต่ input นะครับ output มาที่เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้นะแต่เคสเนี้ยจะต้องใช้นะครับ เรามาปอกสายกันก่อนนี่ครับ สายชีนก็แบบ อย่างดีนิดนึงนะ มันจะมีฟอยล์อยู่แล้วก็จะมีสายถักอยู่ข้างในด้วย ก็ต้องเจอปัญหากันทุกคนแหละครับ ทำ ก็อย่าง ข้อดี ของ การฮาร์ดไวร์เนี่ย ก็คือว่าเวลาเราจะอัปเกรด อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันง่ายนะ หรือการแก้ไขเนี่ยมันก็ง่ายนะครับ สมมติว่าเราจะอัปเกรดสายไฟอย่างเงี้ย เราก็สามารถ เอ่อผมจะมาระหว่างปอกสายนะผมจะพูดถึงระหว่าง พี ซี บี กับ Hardwire นะเพื่อนๆ ข้อดีของ พี ซี บี เนี่ย มันจะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ดูแล้วมันเป็นระเบียบไงเพราะว่า มันใช้ทองแดง เดินอยู่ที่ปริ้นอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนเราก็แค่วางอุปกรณ์เข้าไปใช่ไหม นะครับ นั่นคือข้อดีของมันก็คือเรียบร้อย การจัดอุปกรณ์เนี่ยก็ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะ พี ซี บี อ่ะ พี ซี บี ข้อเสียของมัน เวลาเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะเราต้องรื้อทั้งหมดใช่ไหม ต้องรื้อสายทั้งหมดใช่ไหมเพื่อนๆ ต้องหงายแผ่นปริ้นนะต้องถอดแผ่นปริ้นออกมา เมื่อเราถอดแผ่นปริ้นออกมาเนี่ย ก็ต้องมาดูดตะกั่วออกแล้วก็ดึงอุปกรณ์ตัวนั้นออกมาใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยน มันก็จะเสียเวลานะครับ เอ่อนักนักเล่นเครื่องเสียงนะเพื่อนๆที่เขาเป็นระดับ อ่า ที่เขาเล่นจริงๆอะนะถ้าเป็นแอมป์หลอดเขาจะไม่เล่นเลยระบบ พี ซี บี เขาจะเล่นฮาร์ดไวร์นะครับ เพราะว่ามันอย่างที่บอกแหละมันอัปเกรดง่าย ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆ หรืออาจจะมีแนวคิดอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันเนาะ นะครับ ฮาร์ดไวร์ก็คือเดินได้ตามจินตนาการของเราได้แหละ ไม่ไม่ต้องมีคนมากำหนด layout ให้ นะครับแต่ฮาร์ดไวร์มันก็มีข้อเสียนะ คือในการทำแต่ละครั้งอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันไง เพราะว่ามันคือฮาร์ดไวร์นะ มันมีรูปแบบที่ไม่ตายตัวนะ แต่ว่าเราสามารถทำให้มันตายตัวได้ก็คือว่าเราต้องวาดไว้ก่อน แล้วก็แท่นแท่นนั้นอ่ะจะต้องเป็นลักษณะเดิมๆขนาดเท่าเดิม ใช่ไหม นะครับ <coughs> คิดว่าจะวางมานี่เลย ลองดู จะหายหรือเปล่า อืมจะพาดมานี่เดี๋ยวผมจะล็อกไว้กับตัวนี้ เออมันจะได้แยกสายเชื่อม อ่ะมันต่อเรื่องว่าฮาร์ดไวร์นะ นะครับ สายต่างๆ เปลี่ยนได้กาวสายไฟ ไอ อี ซี เปลี่ยนได้หมด ท่าน เพื่อนๆ อยากโมอะไรโมไป ไม่ช้ำนะครับมันไม่เหมือน พี ซี บี นะถอดหลายครั้งมันก็ช้ำอ่ะใช่ไหม เผลอๆลายลายปริ้นขาดด้วยเงี้ยครับ ใช้ไปใช้มาลายปริ้นขาดอีกโอ้ ยาวเลยทีนี้ ขนาดสายเนี่ย เราอยากใช้ใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมเพื่อจะให้แบบ ใช้สายดีๆไม่ละเมตรละแสนอย่างเงี้ยก็ใช้ แต่ พี ซี บี เราอัปเกรดสายไม่ได้นะเพื่อน อัปเกรดสายไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไร ได้ได้แค่นิดหน่อยนะ คือทองแดงอ่ะเขาเขากัดมาขนาดเท่านั้นอ่ะนะ เราอยากเพิ่มขนาดเราก็ทำไม่ได้นะ ใช่ไหม อันนี้แนวคิดของผมนะ แต่เพื่อนจะมีแนวคิดอย่างอื่น นี่ผมจะบายแคปภาคจ่ายไฟเข้าไป นะครับ ผมจะบายแคป โดยใช้ capacitor ค่า ศูนย์จุดสองเจ็ด เข้าไปที่ภาคจ่ายไฟ คำว่าภาคจ่ายไฟของผมเนี่ยก็คือว่าผมจะใช้สองตัวนะ นี่ครับ Channel ซ้าย Channel ขวา ก่อนเข้า R plate นะ นี่ R plate ตัวนี้ ต้องก่อน R plate เท่านั้นนะเพื่อนๆ หรือว่าต้องเป็นเนี่ยครับ ก่อน R plate แถวๆภาคจ่ายไฟก็สามารถ bypass ได้ นะครับ มือสั่นแบบนี้ต้องสเปคแล้วมั้งเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ไปว่าคนที่เขาทำ พี ซี บี นะ คนที่ทำดีๆก็มีนะ เสียงดีนะครับ คือไม่ต้องโมอะไรเพิ่มแล้ว อันนี้ ผมได้ทำการใบแคปลงไปเรียบร้อย ก็จะจะดัดขานิดนึง เพื่อที่ว่าจะได้ปิด ฝาตะแกรงได้ ประมาณนี้นะ ที่ว่าการใบแคปนะ ไบแคปก็คือคร่อมนั่นแหละครับ คร่อมลงกาวนั่นแหละ เราสามารถ bi-cap ที่ไหนได้บ้าง นี่ นี่ก็ bi-cap ได้ สมมุติว่าเราอยากได้เสียงแหลมเพิ่มใช่ไหม เอ่อ มันจะมี capacitor ประเภท mica silver อะไรพวกนี้ครับ ค่าน้อยๆ แล้วก็ bi-cap ขึ้นไป เอ๊ะ เสียงแหลมมันยังไม่พอ เสียงแหลมไม่พอเหรอ แล้วก็ bi-cap เข้าไปอีก เป็นชั้นๆแบบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เออ ยาวไปนู่นเลย จะเอายาวไปขนาดไหน ร้อยตัว <laughs> นะครับ แต่ที่ผมไม่ชอบการ bi-cap เพราะว่าเสียงที่เราใช้เนี่ยมัน มัน มัน มันโอเคอยู่แล้วนะครับ นะ มันโอเคอยู่แล้ว หรือจะ bi-cap ซี เค ไหมล่ะ C cathode ก็นี่ คุณก็ bi-cap ไปสิ นี่ ค่อมไป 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 มันเหมือนเป็นการ ชดเชยคุณสมบัติทางไฟฟ้าของ capacitor ตัวนั้นๆนะครับ นะ ซึ่ง capacitor แต่ละชนิดเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะ นะ คุณลักษณะทางไฟฟ้าไม่เหมือนกันนะครับ การ bi-cap ก็จะอาศัยมั่วบ้างทฤษฎีบ้างเงี้ยครับ นะ แต่ผมชอบเอาสีน้ำมันนะ เอามา bi-cap ภาคจ่ายไฟในกรณีที่เป็นแอมป์หลอดนะเพื่อน ชอบเอาสีน้ำมันมา bi-cap ภาคจ่ายไฟ เพราะว่าอะไรอะมันให้เสียงที่อ่อนนุ่ม soft ๆลงนะ นะครับ มันให้เสียงที่ soft ลง นี่มานี่เลยดีกว่า พื้นที่ว่างที่นี่ ขายาวเหลือเฟือนี่เลยประมาณนี้อืมก็เสร็จสิ้นนะอันว่าเสร็จนะ เสร็จเปล่า <laughs> ไม่รู้จะรื้ออีกไหม อ่ะ ดู ดูกัน ดูกัน อืม ไม่รู้จะได้รื้ออีกไหมอันนี้ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดู อ่ะ ตรงไหน ที่ผมต่อสายเชลข้างเดียว สายชีนข้างเดียวนะ เนี่ยเนี่ยขาหกมันต่อกาวอยู่แล้วใช่ไหม ผมก็ลงนี่เลยขาหก มันก็ถึงกาวแล้วใช่ไหม นี่ขาหกมันต่อกาวมานี่ใช่ไหม ลงใกล้ๆนี่ ระวังช็อต เนี่ยระวังช็อต ระวัง ให้มันห่างๆกัน อันตราย ช็อตนี่หม้อหม้อไฟจะพังได้นะ เราก็เช็คก่อน อ่า โอเค ปึ๊บ มาลงนี่ สี่เอาพุต นี่ก็ลงกาวข้างเดียวเหมือนกัน มาลงนี่ โอเค อืม นะครับ ใบแคป ลงกาว ใบแคป ลงกาวไป อืม ก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะนะ อ่า โอเคครับ ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะ เป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งแหละ นะครับ มันก็เหมือนมี capacitor ตัวสุดท้ายอ่ะเนี่ย แต่ว่า capacitor ก็ทำหน้าที่ เอ่อ detection สัญญาณรบกวนนะครับ หรือพวก noise ที่เป็น sine wave ลงกาวนะ ครับ พวกนี้ก็ solid state เขาก็ใช้กันนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราไปดูภาคจ่ายไฟมันจะมี C เซรามิก ตัวเล็กๆ ค่อมลงกาวอยู่นะ ทั้งไฟบวกไฟลบอะไรเงี้ย เพื่อนๆลองไปดูนะ นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคเดียวกันนะ นะครับ วงจรพวกแอมป์กลางแจ้งอย่างเงี้ย ที่ใช้ bridge วงจร bridge rectifier จะมี C filter เป็นตับๆตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหม ถ้าไปสังเกตภาคจ่ายไฟดีๆ จะมี C ตัวเล็กๆสีเหลืองๆ หรือสีส้มๆ หรือสีอะไรก็แล้วแต่ ค่อมลงกาวนะครับ นะ เป็นเทคนิคนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แก้เสียงจี่ไม่รู้ได้หรือเปล่า น่าจะได้แหละครับ ประมาณนี้เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอปัญหานี้แล้วล่ะ แล้วทำลักษณะเนี้ย แล้วมันหายอาการจี่หายนะเพื่อนๆ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ นะ นะครับ คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์กันได้นะ ลงนี่ดีกว่านะครับ พรุ่งนี้ผมก็คงจะไปทำงานแล้วล่ะ ไม่รู้จะได้อัดคลิปอีกทีเมื่อไหร่นะ นะครับ ครบกักตัวแล้วเพื่อนๆ สิบวัน โอเค ครับ ดูแล้วยุ่งเหยิงดีไหม <laughs> แรกๆก็ดูเรียบร้อยนะ ดูยุ่งเหยิง นี่คือเสน่ห์ของฮาร์ดแวร์แหละ ไปลองดูแอมป์หลอดยุคเก่าๆดูนะ โอ้โห สายนี่แบบเฟ้ย <laughs> จะไล่ทีนี่ตาแหกอะ แต่ก็เสียงดีนะ เห็นไหม โอเคครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ